เมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ นายกอาร์ต นายพีรพัฒน์ ฐานิต นายกสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค พร้อมด้วยดร.สังวาลย์ เกตงาม นายกก่อตั้ง นายวิบูลย์ จิตประสบเนตร เลขาธิการสมาคม นายเรืองฤทธิ์ ปันเจริญธนกิจ อุปนายกสมาคม นายรุ่งธรรมยอดพล อุปนายก นายธนดลยอดพล อุปนายก นายสว่างปงลังกา นายกิติวัฒน์พึ่งเขื่อนขัน นายพิพัฒน์ภูลเกิด นายเอกฉัตรดวงดี นายมันธนารางวัลหลาย นายพงเดชธนาวัฒน์ชัยกุล นายวิรัตละออ่อน นายธงชัยชื่นกิ่งแก้ว นางสาวเพ็ญศรีโพลังกา นายอาคมสมปาง เข้าร่วมประชุมประจำเดือนของสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค โดยเนื้อหาวันนี้มีการประชุมวาระเร่งด่วน เพื่อดำเนินการจัดการแข่งขันกอล์ฟหนึ่งเดียวสมุทรปราการ โดยมีการระดมสมองและปรึกษาหารือ ถึงแนวทางการดำเนินงานกำหนดวันและสถานที่ เนื่องในโอกาสวันนักข่าวและครบรอบการก่อตั้งสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค โดยนายกพีรพัฒน์ ฐานิตได้กล่าวเชิญชวนกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ตลอดถึงผู้ที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมของสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค การสนับสนุนสมาชิกคณะกรรมการสถานีข่าวเพจข่าวหนังสือพิมพ์สื่อมวลชนในสังกัด โดยหลังจากนี้ถ้าได้ข้อสรุปจะแจ้งไปยังแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกัน
มันคอมพิวสมบูรณ์อันไหนที่ทำได้ขอได้